สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิว ยางมือสองนะคะ คันนี้เป็นของ All New นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองเจ็ดห้า ทับ สี่สิบ หนึ่งแปด นะคะ ขอบ สิบแปด ขายเหมานะคะ พร้อมตัวโหลดนะคะ หน้าสามหลังสองนะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ ขายในราคาเหมานะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สภาพตามคลิปเลยนะคะ ซื้อใหม่ก็แพงอยู่นะคะ ยางยังสวยอยู่นะคะ พอดีเปลี่ยนยางใหม่ ก็เลยถอดออกนะคะ สภาพยังใช้ได้มีแค่สองวงนะคะ มาดูได้นะคะที่บ้านโนนคำ ตำบลหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ